นี่ครับจะมาอัปเดตที่ฉีดโบท็อกริ้วรอยนะครับไป 14 วันนะครับหลังฉีดแรกๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตึงๆนิดหน่อยครับแล้วก็ผ่านไป 14 วันเนี่ยรู้สึกว่ารอยริ้วรอยต่างๆ บนหน้าผากหรือ ตีนกาหรือบริเวณระหว่างคิ้วเนี่ยหายไปหมดเลยครับแล้วก็รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นครับ สวัสดีครับผมชื่อเจมส์นะครับอายุ 24 ปีครับ
เคยฉีดโบท็อกมาก่อนไหมคะ
เคยฉีดครับแล้วก็เคยฉีดที่ TC Clinic เป็นประจำอยู่แล้วครับ
ก่อนหน้านี้นะคะ น้องเจมส์ก็มีปัญหาริ้วรอยทั้งหน้าผากขมวดคิ้วแล้วก็รอยตีนกาที่เยอะมากๆเลยค่ะ ก็น้องเจมส์นะคะได้เข้ามาปรึกษาหมอค่ะ หมอก็เลยได้ทำการฉีดโบท็อกริ้วรอยไปทั้งหมด 50 unit นะคะ หลังฉีดไป 14 วันก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ นี่คือผลลัพธ์หลังจากฉีดโบท็อกไป 2 สัปดาห์นะคะ บริเวณที่หมอได้ทำการแก้ไขคือบริเวณหน้าผาก ขมวดคิ้วแล้วก็หางตาค่ะ เดี๋ยวน้องเจมส์ลองเลิกคิ้วให้นิดนึงนะคะ ขมวดคิ้วนะคะ ยิ้มสุดๆเลยค่ะ โอเค ก็จะเห็นว่าเวลาเราแสดงสีหน้ายังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ แล้วก็ไม่แข็งไม่โป๊ะด้วยค่ะ ในเคสน้องเจมส์นะคะ ถ้าได้ทำการรักษาด้วยโบท็อกทุกๆ 6 เดือนเนี่ย รับรองได้เลยว่าจะเป็นการป้องกันริ้วรอยร่องลึกก่อนวัยได้เลยค่ะ
สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยนะครับ สามารถที่ปรึกษาทางTC Clinic ได้เลยครับ คุณหมอมือเบามากครับ ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ TC Clinic และ The Clinic ครับ